พุก
บ่เคยเห็นพี่น้อง
แถวนี้มันพุก
ป้าหนามมันนะเนาะ
โอ้ตะไคร้พันได้หนุ้ย
ถอนขนเม่น
ไล่หมูอีหมูกับเมยนะ
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เมื่อสุกุสุคนสบายดีตอนเช้านะพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้ามื้อนี้กะ อากาศกะสีหนาวๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ลมแห้งเนาะ เช้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่ซุมเฮาสิได้อยู่ป่านะเพราะว่าเฮามาอยู่นี่กะ สามมื้อสองเอ้ย สามมื้อสองคืนเนาะ แม่นเลย เดี๋ยวตื่นเช้ามาก็ไปเห็นในผ่านเฮาเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าไปหาลัดเช้าเนาะ แต่ซุมคอยก็ว่าสิไปหายามมองนะมองที่ซุมเฮาอัน ลงแพเซอร์เมื่อวานนี่นะก่อนสิไปยามมองก็ หาปั้นข้าวปั้นน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องว่าสิจี้ข้าวกินนะจี้ข้าวอัน กินห้องท้องแล้วสิไปหายามมองเพราะว่าหัวหน้าปลาซิวเพิ่นไปละเสาก็ยังมีทันมานะถ้าหัวหน้าปลาซิวเพิ่นมาพุ่นละจะไปหายามมองกันเด้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำเดี๋ยวว่าปลามองเฮามันสิได้สิหมานซำเลยเนาะ
ตัวนี้ มาฮอดแล้วสิเก็บให้ธุรกิจอยู่เด้อ เรามี อาหารหลัก สถานที่เฮากะ มาบนไม้มีคุณหน้ามีคุณหูมีคุณตา
นี่ทุกคน สิมาจีข้าวกินนะ จีข้าวห้องท้องก่อนจะไปยามมอง นี่ทุกคนข้าวจีเฮากะ เริ่มสุกละ โอ้จนไหม้ทั้ง ทุกคนตอนนี้ข้าวจีเฮากะสุกแล้วนะ
ควันเลย
แซ่บบ่สฟิล์มให้
แซ่บแต่ว่า ควันไฟ มันกินทั้งให้
ทางนี้สมัย
<laughs> เอาเอาทั้งนี้มันอย่างงามอ่ะ เขามองแก้ว
มองเจียวแล้วแล้วก็ไปจี้
อยู่มองเขาสิ
แซ่บซ่ฮะ
แซ่บ
ทางกินเยอะ
เยอะบ้ากินแล้วก็แซ่บโอ้โห
อ้าวพ่อชีดื้อ
โอ้ยควัน
โอ้ยโน
กินลำบาก
แต่บอนอื่นถึงมีอยากกินได้อยากกินตอนตัวไฟนี่
เดี๋ยวมาเบิ่งมองด่างแรกเขาเนาะพออยู่กับบ่อนนี่เลยมองกะ
เป็น เป็นแต่ทื่อ
นี่พอพลงยาม
เป็นแต่ทื่ออยู่นี่ผัดมีทื่อเนาะ
ตัวบอลไปกินไปกิน
เมื่อวานนี้บอนใช่ไหม
ถือแต่ปลาตอง
ปลาตอง
ปลาตองหลาย
ปลาตอง
นี่
โอ้ยมีแต่ปลาตองทั้งหมดเลย
นี่ปลาของแท้ก็มาอยู่
โอ้ตัวยืดเนาะ
เจ้าขึ้นไปปลดเด้อ
ตัวเพเจอ
ฮะ
ขึ้นไปปลด ก็พยายามพุ่นอีกตรงนี้
เดี๋ยวเรามาปิดปากก่อนเนาะทุกคนปลามองด่างแรกนะด่างที่สองยังไม่ทันได้ยาม เออ
เป็นแนวได้ปลาลังเลยเขาโอ้มีแต่ปลาเขาเว้าอัน
ป่าหลังแรก
ปลาเผื่อปลาจาด
ปลาจาดปลาตัวเขาเบิด
อืม
ตัวนี้ก็แมน
โอ้ได้ถืออยู่
แม่นว่าปลาจาดนะแม่นนะเนาะ
แมนละ
เมนล่ะ
ปลาที่เขาเจ้าเว้าอัน
มีแต่ว่าปลาจาด
กินดิบระเบ้อปลาอันนี้นะ
กินดิบระเบ้อ
หลายแห้งเลยเนาะพี่ก็แมน
กระถืออยู่
อันนี้ปลาไหลไก่ ว่าสิพากันไปยามมองทุกคนเลยแต่ว่าในผ่านเพิ่นมาแล้วนะ
ก็ ทีมงานไม่ได้มาฉันทุกคนเลย เอาซีนมาเยาะเดี๋ยวแล้ว
เอาไปใช้ไปเอาเว้ย
อืม
มานพี่เลย
มันหมู
โอ้ย
เพราะอะไรนี่
เออ
คิโตะ
เลยซีนมันก็เบิ่งเลย
คิโตะน่ะเป็นแซ่ลงหำไหน
บักว่า
ได้โทรมาฮะได้เพื่อเจ้า
เฮ้ยบอกไปตา
ได้ใช่ไหม
แม่นอะไรนี่นะ
เฮ้ย
เออ
น่ะก็จะว่า
เอวไก่ก็มีเท่าไก่ตอนนี้นะ
แม่นาลีหมูนะ
เขาเจ้าปาดตอดมันมันมี
เออ
จะพ่อแล้วน่าจะมีพยายาม
หัวศีลพี่เลย
ไก่มีตัวแม่
มองนะ
เดี๋ยวนั้นขี้ขานเลยอย่ามองจะยามรถ
บอกอะไรพันกอง
ตอนเพิ่งเอา
มันมีจักอะไรหาก้นใช่มันมีได้ก้นเพนว่าบ่วัด
ดูมาด้วย
เขาผู้เห็นบ่ได้นะครับบ่ได้ไปน้ำเขาได้
เอ้าเจ้าได้เป็นคนถือศีลมาใด
บ่แล้วเขาเอามาเฮอเบิ้งนี่ก็
อาจจะถือโต๊ะน้ำกันและกับโต๊ะ
<laughs>
เอามาโต๊ะต่ออีกวันนี้นะ
ถ้ากู
เสียงจะมาซะอุกลุกอยู่ได้อุกลุกลุกน้องแล้วเพิ่นก
เป็นอย่าง
กึ่นเสบีแมนซินหมูนะ
ลับซีนมาเฮอเบิ้ง
อยู่ใช่เลยเตอร์ดำจัน
หมูป่ากับหมู่บ้าน
ไปโดนน้อย
ห้วยโดนพูนเลย
ต่างเดียวเลย
ตุยนะพูดตุยจะกองพูด
ยุบมันแต่คอยอยู่แถวด่านพระจันทร์นั้นลัดอยู่แถวนั้น
ไปยามมองหลังที่สองก่อนพ่อพี่น้อง
ขี่มาขี่มา
หลังที่หนึ่งนะเพราะเพิ่นยามแล้วแล้วนะ ปิดแล้วหลังหนึ่งนะเดี๋ยวไปลุ้นบางหลังที่สองเนาะเพิ่นสฟิล์มกับโพสีลงวันนี้นะ เพิ่นสฟิล์มกับโพสีลงยาม เขาเจ้าขี้แพ้ลง ค่ะเดี๋ยวลองลงมาแล้วแพ้กันเลย มองเขาอยู่แถวนี้นะ ประหยาบจะทางผู้มาแล้วไปปลดจะทางผู้ มาละ
มาแล้วเด้นี่
โอ้สองโตโห นี่ สองโต ปลาอะไรไก่ ยังไม่ได้ เท่านะ สลามถือมองหอดกลางน้ำเลยหอด ว้าโตปัว
สาวสาวแถวนั้นมาเลย
อืม
เออบนเริ่มมันฆ่าแล้วก็
สวัสดี
เออ
อืม
กว่าเจ้านะ โอ้สบายเลย
มีคนปลด <laughs> มีแต่ซาวอย่างเดียว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ นี่
มาแล้วบ่
มาแล้ว เดตัวนี้ก็ได้เห็นบอกพี่ ที่แล้วเธอมองลีบ
อืม
มานอยู่
ถึก
มีลายโตไปเลย อย่าถือหนึ่งจากบัดนี้ มีมานไปเลยทุกคนเลยประมาณ สองสี่ หกตัวหนึ่งมันนี่
แม่นแล้ววะ
อืมหกตัว
ตัวหน้ามันก็หลังทำอิฐนะ
อืม ตัวนี้ซื้อน้ำลึกตัวชื่อเนาะ ไปพอได้กินอยู่มันนี่หมานเม่นเลยทุกคนเลย
ไปมากินซีนเม่น
ไปลุย กินชิ้นเม่นเมาได้กินหนังมันเด้อ หากกินชิ้นมันเมากินหนังมันมีเมา
ไม่เคยกิน
ไป
จากก็มาแต่ยามมองทุกคน ทีมงานเฮามานแล้วทุกคน พี่ลอยสฟิล์ม
ทำตัวได้แล้ว
ตัวอะไร
นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไรแต่เกิดมาไม่เคยเห็น <laughs> จักผีเลยไม่เคยเห็นจักได้
เคยเห็นบ่
ครั้งแรก
งั้นหนูขาวว่า
หนูพุก
แต่มันกับ
หนูพุก
บ่เคยเห็นพี่น้อง
แถวนี้มันหนูพุก
ปลาหนามมันนะเนาะ ขยะ อันนี้บอกเขาว่าอันเวลาคนเห็นแล้วมันทอด
อืม
มีทอดบ่
ต่ำพุ่น
อ๋อคิดว่ามันเฮ็ดพึ่งจึกปิ้วออกมา
เออ
บ่ มันต่ำเมาอันนี้นะมาเวลามาปุ๊บแล้วมันมัน
ปลาหนามมันนะ เอาหน่อยพอเสียมาจิ้มหอยเนี่ยหนามมัน
วัดเลิกก็เห็นได้เม้นผัดกิน ได้ดู
น้ำเดียวกับพันกล้องแล้วบ่
เกือบชั่วโมงมาเลยเดี๋ยวว่าตัวโอ้ตะปายพันได้หนู
ถอนคนเม่น
ไล่หมูอีหมูกับเมยละหมูปุ๊บปุ๊บป้าเอาละเล็ดเนี่ย
มันไหลหมูแลนไปเจอจะโอ้
ไล่กลับไปกลับมาหมูนะ
มอนเอาพาตัวมาดูมันเพลงนะ
ใส่น้ำเย็นเลยแกะออกเลยบ่ เบิ่ง
เฮ้ยปิดสูตรเฮ้ย
นั่นไงท้องแน่จี้นะ เอาขี้โพนเอาขี้เหลือออกนะ
กายไม้สียำโกพี ทำตัวให้เป็นประโยชน์บ่ หายโลด เอ็ดปิ้นคือหมูไปแล้วเนาะช่วงละแซ่บ ปิ้นเป็นโตโลด
ก้าวอาเซียนได้กินนี่นะ
มีคำสั่งมาเลยเคยเอ็ดกิน
ตำลาบเอาบ่จาน ตำลาบเอาบ่
แล้วแต่
ซื้อไทยนั่นก็ได้
มื้อนี้ได้กินอาหารหลายเนาะมื้อสุดท้าย ได้ทั้งนกทั้ง หนูแล้วก็เม่นป่าป้าตก
สุด ผักเกลือด้วยเลย
อืมสามมาละ
กลับบ้านไปแล้ว
แต่มันจะผักเกลือเนาะ
เก็บเครื่องตะพุตะพื้เลยพู
โอ้เป็นแซ่บแท้
ป้าละนี่นี่
เครื่องบุกฟองเลย
ประมาณนั้นมันอยู่ไหน
โคตรเลย
พันสินควงให้ได้
คือมุนขักแท้ ตีเอา เป็นเลเวลเลย ว่าแท้ว่าดีสงสัยพันกล้องแล้วนี่เนาะ เจ้าว่ามันนะ อ่านมาแล้วนะ
เพลิน
ซับบ่ปีกป่า อะไรนี่เลยกับเหม็น
เพื่อถ้าเขาโคเม่นแล้วเมียวมันได้กินไหวพี่
นั่นแหละ ตอนนี้ได้กินไว
ปิ้งปลาเฮาเพื่อได้
ปีป่าเฮาโลด
ปิ้งปลาห้าวและเพราะว่าเฮาไปเซอร์แล้วเฮาไปยาม
ถือเสยเนาะ
คือไปลง
อ๋อมันเป็นกับไงอยู่ดินนะ
มองกับมันอยู่ทนเลย น้ำปิ้งหม้อน้ำหลังเขาแล้วหมดแล้วเขาลังเก็บเครื่องเมื่อแล้ว
โอ้ไม่ทาละบุญละไผ่ไม่ตลาด ไผ่ไม่ตลาดจะจะมาหาไม่เห็นรู้เลย
ปิ้งปลา มาว่าเป็น ปลาตัวใหญ่เนาะลาบปลาแซ่บแต่ปลา
สินบะมอนโคเม่นอยู่ตรง โคบอลมันแล้วเลยนะ
ล้างน้ำไฟเลย
มึงใส่มาสินก็บะมอนไม่ได้อาบน้ำแล้วเมื่อคืน
เออยันสงสัยเยอะยันแม่นอะไร
พอนอนก็มาสินี่แม่สองคืนแล้วไปอาบน้ำนะ
แม่นแน่นอนแล้วจ้ะ มีต้องสงสัย
โอ้โห
ต้องสงสัย ความจริง
เออสินมีกระไรอยู่นะ
ยังตามมันไม่หลัง ยังผม
ทางซอยทางลาง
ล้างจุ่มน้ำแล้ว
กล้าผมเบิดแล้ว พูดเขาหอดมันห่วย
นั้นมันสบายโพดว่าทำ
ฮะ
ทำนั้นสบายอยู่
อย่าเฮ็ดนะเลิกกินซินเม่นนี่นะ
ที่เม่นเนี่ยนะว่าจะผักกะเพราสุดดอก
กะเพรา แปลกแท้
ซาซิมิกินได้
เฮ็ดซาซิมิบ่
เลย
ฝักขัวกินอบไว้ง่ายกะ
ถ้าทำสิช่วยจุ
ปิ้งแน่
มาเอาสีนมาซอยจุนะ ใช้ตัวสปีกนะ
ซอยจุเลย
เออแต่บ่ได้มีกลิ่นได้
อันนี้มีขึ้นแล้วมีเมา
เมาเลยห้ามเบิ่งกับ
อันอันโพนมาถิ่มหมดแล้วบ่
จักแล
โอ้ลืม
ขายแล้ว
ลืมบอกจะได้โพนมาแล้ว
ขายแล้ว
ฮะ
บะม่อนไล่น้ำเก่งจะไปเลย
โอ้ยเสียดายดิ
เดี๋ยวม่อนบิจัก
เอาเราจะแน่
เนาะ อืม
คนทดชับหมู่นั่น
โอ้ยปัดปัดอยู่นี่
รีวิวพูดแหละนั่น
ตะดอนก็เฮ็ดในปิ้ง
ล้านโหลด
ปิ้งชิ้นเม่น
ได้กินประมาณเลยได้ครัว
ปิ้งปลาปิ้งนกกินตะไคร้
ตัวโชคดีแล้วข่อยมาสองเทื่อได้สองตัวเหม็นเนาะพันกล้อง เป็นน้ำมาน้ำข่อยแล้วจังหมานเจ้านั่น
แม่นเจอเพิ่นแล้วนางปิ้งซีนแล้วกับผู้สาวนางข้างเด้
แล้วคือหูจักว่ะ
เอ็ดเดมือมาในนี้ด้วยเดมือมา
โอ้หัวหน้าดอนมันเอาได้เลยได้เพิ่นใด
จังน้อยก็เอ็กควันไผควันไผเด้กันหลีไปทันแล้วสไลด์สไลด์
มือไปฮอดบันบึงเอ็นเลย
คือหูทันว่ะ
จักนักนิสัยคนนี้นะเบิ่งแต่หน้าตา
หน้าตาหืนๆแน่นี่
เออน่า แต่บางเจ้าน่ะก็เออควันไผเด้ยับไปแล้วสไลด์สไลด์ไปแล้ว
มัน
กระทะดับเรียบ
ลงเจ้าหนุ่มชื่อเลยบ่
บ่ถือจักโต
พอ
ถือแต่วานนี่แหละเด้ มื้อนี้เลยบ่ถูก
มันนี้บ่ถือ
ตะวันเลยเนาะ
มันมีแต่เท่านั้น
กินแล้ว ปลาโตในพันใหญ่มาให้กินมื้อนี้
โอ้หายากนี่
ลองถ้วยเริ่มเนาะ
ขันเซฟกระทะดำเลย บุญมีลายเติบได้ได้กินน่ะ ฝีมือข่อยนี่
กลับจะได้ยักโตกลับจะได้กลับจากร้างอยู่
จะได้มอความนั้น ปลาโคสีนเม่นมา เป็นเนื้อเลยเด้รสชาติสีนเม่นนี่ที่เคยกินเลย
แซ่บเลย
แซ่บ
กินลองเบิ้ง เมาคือเมาเบียร์เลย
เมาบ่ซีนเม่นกะ
บางคนก็เมา มันมีหนังติดอยู่หน่อยหนึ่งเด้
กินหนังมันนะเมาบ่
เมาหนังมันนะ
ลาบบ่
ลาบขัวสุกจังลาบ
โอ้ลาบเม่น
ลาบซีนเหม็นเห็ดสไตล์ก็เฮาเฮ็ดลาบปันตัวเป็ดนี่แหละ
อ๋อ
แต่เกิดมาก็บ่เคยกินชิ้นเม่นจักเทื่อ
บุญหลายและได้กินซีนเหม็น
ปิ้งเม่นปิ้งป่า
เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งมื้อนี้ละ
มาป่ามีแต่อึดอยู่แนวกิน ปีงหนังเม่น ขอเบอร์ได้หนังมัน
บ่เบื่อ
นี่เบอร์
เห็นอัน เอฟ ซี ไปคอมเมนต์มาอยู่ ยันเบื่อเรามาพี่เขาจะกินให้หมดว่ะ
นั่นเหรอ
พวกเขาบ่เบื่อได้
เราสิบิกล้ากินได้ขอเบอร์
ตัวนี้ได้หามักนะตัวแดงนี่
แดงแดง
แดงกันบ่
กองว่าหวานได้แสดงกันได้น้อยละค่ำอะไร
ค่ำน้อยน้อยละค่ำอยู่ในขวดกันนะมึงก็ไปเบิ่งไปสิ มันเจ็บใจมาก เอามาตั้งแต่พูดนะ มันเป็นดีอันนั้นขวดอันนั้นทันใด
หลับเหม็นเหมือนนี่เนาะ
แต่มึงดูขวดน้อยๆฮะนะ
ลาบเม่นก็มีวันนี้เนาะ
เห็นบ่ เออนั่นละ
โคเล่โคเล่วันนี้
อันนั้นละดีเลยจะชี้มึงสิ
มือขันเป็นอะไรเขาเนื้อข้างใน
มะนาวดิ ไม่ใช่
แต่มังนาวน้ำ
เรือยามันนั่นนี่
บ่ทำมักแต่ได้เข้าเนื้อเข้าในนั่นนะบ่ทำมักเข้าในนั่นหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาตาก
พันบ้านเย็นเรา นั่นลงนี่
เก็บน้ำเด้
เอา
เอาเห็นยังก่อนดีก่อน
อันน่ะลาบเมี่ยนขวดหม้อเดียวเลย แต่ก็เกือบเห็นหม้อ
ลาบเม่นเนาะ ว้า เคยกินครั้งแรก
กินไหมกินไหม
ตักซี่ช่วยไปยัง
เอามา นี่เด็
มานี่ตักซี่ช่วยลูก มันยังบ่ญาติกัน
เอาปูอีก
ปิ้งปิ้งปลาได้เลยนี่ มากินปิ้งปลาแต่มัน เอามากิน
ครั้งแรกที่ได้กินนะ
ย่างย่างทันซุก
ซิมมึงแล้วบ่ใส่มันนะ กินครั้งแรก
ติบข่าวเนี่ยติบข่าว
เชื่อกี่โคนนะ
ใส่เม่นนะ
ติบข่าวในเย็นนะ
สนิทกินครั้งแรกได้เปล่า
โอ้
ขันกินเม่นครั้งแรกนะเธอกินขี้โพนมันบอกประมาณนั้นนะ
ที่โพนมันได้
ถึงมีเมา เมาก็เมาละมื้อนี้ก็เป็นมื้อมือบ้านละ
ฮะมือหดเฮิดแล้วก็เปิดตู้
ใครอะตี้เมาแนวนั้น
ยินได้เราแบบนี้
อ่าก้อยเม่นข้าวเสาชั่วโมงนั้นนี่มันหดสิบละ
กูดี เจ้าอย่างเดียว
ข้าวนี่ยังทิปนึงนี่ข้าว
ไม่ได้เว้ย
นายปอแซ่บบ่ไฟแมนนะ
โอ้แซ่บหลาย
สุกมาอีกบ่
เนื้อยังไม่มาอีกอยู่
มาแล้วพี่ก็รัดพี่ได้รัดบะม่อนพี่ได้
จะเป็นกินบ่
ตายแล้วกินแล้ว อืมครับ
มันจะบ่ได้กินยาแก้วินมันไปน้ำรถนี่ มันว่าเมาเหล้า
ฮอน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 
กิน โอ้สีมันอ่อนข้างนอก
นั่นแหละ
เอ็ดประหารต้อนศีลบ่นะ
เยอะ
หยาดเดียว
โอ้คืองอเลยมึง
บ่มอนเอาศีลตอนมาจนนี้ละกิโตมาศีลหมูนะโก้
ไม่ต้องแตกบริษัทไทยเอาเลย ข้าเก็บเครื่องมือมีดประชาไปหาม
ตัวไม่วอดหน้ามืดได้มือนี่
เฮ้ยล่ะ เออนั่งไกล
เอาไหม
นั่งไกลว่าว่าอาจารย์นั้นเมียเราหนาหมื่นบ่
โอ้ยอยู่ทางนั้นจะแต่งหน้าปกแล้ว
เอาคนชายเขาเอามากอง
ได้เลยกองเลย
คนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ทีมงานเฮากับพาเดี๋ยวหาเก็บเครื่องเก็บของมือเนาะ
ล้มละ
อ่าตุกเครื่องของลายอะไร
คือไม่ย้าไรหนี
แม่ยามไม่ใช่ทะเลโผ
เออ บ่ได้พวกไม่ยาอะไรนี่ก่อนเลยเนาะ
ที่ตลอดก็คือได้แห่น้ำหลังไปชื่อถือทอกกระสอบ
อะไร
คือคนไรหนีนี่จะเป็นลาย
เก็บเครื่องของขึ้นรถ เกมโตมือ
ป้ามานี่เขาว่าของเก่า
ขาเมอร์ก็เต็มขามาก็เต็ม แต่ใครแน่ขาเมอร์บิเต็มไปเลย
ถามบ่เห็นใครมันบ่กูจะว่าของใคร ถามแล้ว
โคนตอนนี้ก็เกมโตเมอร์แล้วเนาะ ทีมงานเรากับพาเดี๋ยวโอรสจะแซ่บนะทีมงานรถจักรเมอร์ก่อนเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาสำนี้ก็เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามและรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สำหรับคลิปนี้ก็